ผู้ชนะผลโหวตของเราก็คือพี่ Iggy สาย Breaker ดาบแดง ผมจะบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เก่งกว่าที่คุณคิดไว้มากนะครับ ไม่ควรจะอยู่ tier ต่ำแต่อย่างใด ตัวละครตัวนี้โดดเด่นทางด้าน Physical Attack พลังโจมตีกายภาพ สังกัด 2 ฝ่ายก็คือ Wider เผ่าหูสัตว์ ได้รับ Leader Aura สูงสุดนะครับจาก Lily Will ในการเพิ่มการเคลื่อนที่ และสังกัดฝ่าย Alacrity ได้รับ Leader Aura นะครับสูงสุดจาก 2 ตัวก็คือ Cold Damage Critical และ Nergal อัตรา Critical มีความสามารถ trait ที่จะเพิ่มพลังโจมตีตั้งแต่ 7%ไปจนถึง 16%ที่ 5 ดาว มีความสามารถจำตั้งแต่ 1 ดาว โดยความสามารถจำนะครับจะเป็นความสามารถในการเคลื่อนที่ในแนวราบ เพิ่มการกระโดดขึ้น 3 เท่า แล้วก็สามารถกระโดดข้ามในพื้นที่ที่ต่างกัน 1 ช่องได้ เช่นพวกแม่น้ำหรือว่าหุบเหว ส่วนความสามารถ Climb จะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่ 3 ดาวขึ้นไป ความสามารถในการเคลื่อนที่ขึ้นที่สูงได้ในแนวตั้ง โดยไม่โดนหักลบ Movement นอกจากนั้นค่าพลังโจมตีที่ได้จาก trait นะครับจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าถ้าเกิดคุณโจมตีจากพื้นที่ highland สูงกว่าศัตรู 2 ช่องขึ้นไป ก็ถ้าเกิดโจมตีจาก highland นะครับเท่ากับว่าที่ 1 ดาวจะเพิ่มการโจมตีเป็น 14%และสูงสุด 32%ที่ 5 ดาว และความสามารถสูงสุดของเจ้า Iggy นะครับที่ OP มากๆก็คือที่ 5 ดาว เมื่อโจมตีจาก highland จะมีความสามารถในการ Armor Piercing เจาะทะลุ Defense นะครับ 40%เท่ากับว่าเจ้า Iggy นะครับเริ่มเล่นได้เลยตั้งแต่ 1 ดาว เพราะว่าเพิ่มพลังโจมตี และเพิ่มไป 2 เท่าที่ highland ศักยภาพจะเริ่มเห็นชัดนะครับตอน 3 ดาวที่สามารถปีนขึ้นที่สูงได้ด้วย Climb จากนั้นก็สามารถจะสูงที่สุดตอน 5 ดาวนะครับก็คือเจาะเกราะได้ ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อโจมตีจาก highland สูงกว่าศัตรู 2 ช่องขึ้นไป สกิลตั้งต้นจะเป็นการตั้ง alert นะครับในระยะ2คูณ3ช่อง โจมตีศัตรูที่เข้ามาในระยะนะครับ1ครั้งด้วย damage 150%เป็น physical ระยะไกล ซึ่งท่านี้เป็นท่าตั้งต้นนะครับที่เจ้า Iggy จะไม่ได้ใช้เลยตอน end game สกิล rank 1ให้อัพฝั่งขวานะครับจะเป็น passive ที่เมื่อเลือดเต็มจะเพิ่มระยะการเคลื่อนที่อีก 1 ช่อง และเมื่อโจมตีจาก highland สูงกว่าศัตรู 2 ช่อง หรือว่าเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับที่ระยะสูงต่ำต่างกัน 2 ช่อง ไม่ว่าจะเป็นจากต่ำมาสูง หรือสูงไปต่ำก่อนการโจมตีจะเพิ่ม damage ขึ้นอีก 20% passive นี้จะมีแค่เจ้า Iggy คนเดียวที่ใช้ความสามารถได้เต็ม 100%ซึ่งจะทำให้เจ้า Iggy นะครับเคลื่อนที่ได้เพิ่มอีก 1 ช่องในสภาพเลือดเต็ม และจากความสามารถ trait นะครับเจ้า Iggy เป็นตัวที่เน้นเรื่องของการโจมตีจาก highland อยู่แล้ว หรือในกรณีที่หาพื้นที่นะครับสูงกว่าศัตรู 2 ช่องไม่ได้จริง ก็ใช้วิธีในการเคลื่อนที่นะครับจากต่ำไปสูงหรือสูงไปต่ำแทนก็ได้ ส่วนสกิลโจมตีฝั่งซ้ายจะไม่ได้ใช้นะครับที่ถึงแม้จะแรงถึง 150%เป้าเดี่ยว ระยะไกลถึง 2 ช่อง แต่ที่ end game นะครับ rank 11จะมีสกิลที่ดีกว่า นั่นก็คือสกิล Behemoth Hunting โจมตีได้ระยะไกลสูงสุด 2 ช่องเท่ากัน โจมตีเป้าเดี่ยว 170%และถ้าโจมตีใส่เป้าหมายที่ค่า Max HP สูงกว่าเจ้า Iggy นะครับ จะมีอัตรา critical ตั้งต้นให้ 60%นอกจากนั้นจะมี Shield Break ระดับ 2 ด้วยก็คือไม่สนใจการบล็อกของพวกสาย Defender และเพิ่มพลังโจมตีอีก 30%ถ้าโจมตีใส่ตัวที่มี shield อย่างเช่นบอสดันอาวุธ dungeon ที่ 3 หรือพวกตัวละครฝั่ง Union ที่มี buff shield สกิลนี้จึงถูกออกแบบมาให้เจ้า Iggy นะครับโจมตีหลักๆเลยก็คือโจมตีพวกบอสที่ค่า Max HP สูงกว่าตัวมันเอง หรือโจมตีแบบทะลุบล็อกใส่ตัวสาย Defender และตัวละครฝั่ง Union ที่มี shield แล้วก็ตามท่านี้ถึงแม้จะแรงมากๆนะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียในเรื่องของการใช้ Energy ถึง 4 หน่วย เราจะต้องแก้ปัญหาในเรื่องของ Energy นะครับด้วยสกิล rank 9ฝั่งขวา โจมตีปกติสามารถ recharge Energy Gauge ได้ 1 gauge เจ้า Iggy จะเป็นตัวละครที่โจมตีหนักๆนะครับใส่เป้าหมายที่เป็นบอสที่เลือดมากกว่าตัวเอง สลับกับการโจมตีปกตินะครับเพื่อ recharge gauge นอกจากนั้นเจ้า Iggy จะมีสกิลสนับสนุนนะครับที่ rank 3แล้วก็ rank 5ซึ่งใช้ต่างกันนะ ผมถึงอัพมาหมดเลย โดยใช้คาสทาเรียเปิดมานะครับ โดย 4 สกิลนี้คุณจะต้องเลือกมา 2 สกิลที่เป็น combo คู่กันแบบทะแยงมุมนะครับ rank 3ฝั่งขวาจะคู่กับ rank 5ฝั่งซ้าย โดย rank 3ฝั่งขวาจะเป็น passive ที่เมื่อสิ้น turn จะ heal ตัวเอง 10%ของ HP แล้วก็ได้รับ buff Hunting Preparation โดย buff Hunting Preparation นะครับจะประกอบไปด้วย 2 อย่างก็คือ สร้างสภาพ Highland Advantage ขึ้นมาที่ต่อให้คุณยืนอยู่ในระดับเดียวกันกับศัตรูหรือว่าต่ำกว่าก็ตาม คุณก็จะมีสภาพสูงกว่านะครับ 2 ช่องเสมอ และเมื่อสังหารศัตรูในสภาพนี้ได้จะ Recharge Energy Gauge ขึ้นมา 1 gauge เพียงแต่ว่าเจ้า buff นี้จะมีผลใน turn ที่ไม่ใช่ turn ของเจ้า Iggy เองนะครับ เพราะว่าจะเริ่มสตาร์ตตอนคุณสิ้น turn แล้วก็จะหมดผลของมันนะครับตอนต้น turn ถัดไป หมายความว่าสภาพ Highland นี้จะไม่สามารถใช้คู่กับสกิล active อย่างสกิล rank 11 ฝั่งซ้ายได้ แต่จะต้องไปจับคู่กับสกิล rank 5 ฝั่งซ้ายซึ่งเป็น Counter Strike นั่นเอง สามารถเคาน์เตอร์ได้ 1 ครั้งนะครับ 70% damage ซึ่งจะทำให้การ Counter Strike นั้นอยู่ในสภาพ Highland และได้รับ damage เพิ่มขึ้น 20%จาก Mountain Tip กับ Attack เพิ่มขึ้น 2 เท่าจาก trait combo ของ 2 ท่านี้จึงทำให้เจ้า Iggy เป็นตัวที่เคาน์เตอร์ได้แรงที่สุด และถ้าเกิดเคาน์เตอร์ศัตรูถึงตายได้จะได้ Energy Gauge คืนมา 1 gauge อีก combo หนึ่งจะเป็น rank 3ฝั่งซ้ายกับ rank 5ฝั่งขวา rank 3ฝั่งซ้ายจะเป็น instant ที่สามารถกระโดดได้ในระยะ 3 ช่อง เมื่อการกระโดดเสร็จสิ้นจะได้รับ buff damage critical 15% 1 turn ส่วน rank 5ฝั่งขวาจะเป็น reaction ที่เมื่อมีศัตรูในระยะ 6 ช่อง รอบตัวเจ้า Iggy จะเพิ่มระยะการเคลื่อนที่ 1 ช่องแล้วก็ลด damage ได้ 30%เป็นเวลา 2 turn นะครับ ตัวนี้มี cooldown นานถึง 4 turn สำหรับ combo คู่นี้จะเป็น combo เพิ่มความอึดแล้วก็ระยะการเคลื่อนที่ รวมไปถึง critical damage เพื่อ boost ให้ท่าโจมตีใส่บอสอย่าง Behemoth Hunting นะครับแรงขึ้นอีก และไม่ว่าคุณจะจับ combo คู่ไหนท่าที่จำเป็นต้องมีนะครับในทั้ง 2 combo ก็จะเป็น rank 1ฝั่งขวานี่แหละ ที่เพิ่มการเคลื่อนที่แล้วก็ damage Highland เพราะฉะนั้น3สล็อตนะครับที่บังคับเลยก็จะเป็น Rank 1ฝั่งขวายืนพื้น skill โจมตีหลัก rank 11 ฝั่งซ้ายยืนพื้น ถ้าต้องการให้เคาน์เตอร์แรง re Energy Gauge ได้แล้วก็ heal ตัวเองได้ตอนสิ้น turn ก็จะเป็น rank 3ฝั่งขวาคู่ Reaction ฝั่งซ้าย ต้องการให้ Behemoth Hunting โจมตีได้แรงที่สุด ก็จะเป็น rank 3ฝั่งซ้ายคู่กับ Reaction ฝั่งขวา ทั้งหมดที่กล่าวมา rank 7คุณจะไม่ได้ใช้เลย แต่แนะนำให้เอาฝั่งขวาติดเอาไว้นะครับเผื่อได้ใช้ในอนาคตก็คือจะเป็น support ที่คล้ายๆกับเป็นออร่านะ แต่ว่าเป็นกดใช้งาน เป็น buff ที่ทำให้เผ่าหูสัตว์ทั้งหมดนะครับ ทั้งหน้าจอ เพิ่มการเคลื่อนที่ 1 แล้วก็ Attack 10%เป็นเวลา 2 turn นอกจากนั้นกรณีที่ตัวที่ได้รับ buff นะครับอยู่ในระยะการโจมตีของศัตรูก็คือช่องสีม่วง จะเพิ่ม speed อีก 100 เป็นเวลา 2 turn เช่นกัน ส่วนฝั่งซ้ายเป็นการระเบิดออกรอบตัว ที่เปลี่ยนการโจมตีกายภาพให้กลายเป็นการโจมตีเวทด้วย 50%ของพลังโจมตีกายภาพ ศัตรูทั้งหมดในระยะ 2 ช่องนะครับจะติด Infection นะครับ stack พิษ3 stack แล้วก็ลด move 2ช่องเป็นเวลา 1 turn หลังจากใช้ท่านี้เสร็จนะครับจะสามารถเคลื่อนที่ด้วยระยะการเคลื่อนที่ที่เหลือได้ ผมจะบอกว่าท่านี้เหมือนจะเป็นท่าที่ดูดีนะครับ เพราะว่าแปะ Infection นะครับแบบหมู่ แล้วก็เปลี่ยนการโจมตีกายภาพเป็นเวท แต่ในความเป็นจริงแล้วแม้เจ้า Iggy จะอยู่เผ่าหูสัตว์นะครับ แต่ว่าไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของ skill พิษนะครับ จึงไม่ควรจะเล่นสายนี้เพื่อไป combo พิษกับตัวละครอื่นๆ อย่างเช่นโนโนวิลลิลี่วิลโมโมแล้วก็โกโก้ อาวุธที่ดีที่สุดจะเป็น Pendant Halberd ที่เพิ่ม HP 10%แล้วก็ก่อนการโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับจะเพิ่ม Attack กับ Defense ขึ้นมา 10%จริงๆแล้วการเพิ่ม HP 10%เนี่ยไม่ค่อยดีในแง่ที่ว่า ถ้าไปโจมตีตัวละครทั่วไปที่ไม่ใช่บอสอะที่ปกติ HP จะใกล้เคียงกันนะครับ เจ้า Iggy จะทำเงื่อนไขที่ทำให้ศัตรูนะครับ HP Max เนี่ยมากกว่าตัวเองค่อนข้างยาก ในการเกิดอัตรา critical 60%แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ข้อดีของการได้พลังโจมตี 10%ป้องกัน 10%ก่อนการโจมตีมาเนี่ย ก็จะทำให้ skill โจมตีหากินท่านี้นะครับโจมตีได้แรงขึ้นอยู่ดี และเนื่องจากเจ้า Iggy แม้จะเป็นสายเบเกอร์นะครับที่มีระยะการเคลื่อนที่แค่ 3 ช่อง แต่มี skill เพิ่มระยะการเคลื่อนที่ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น Mountain Tip Reaction Alertness of Wolf ผมก็เลยมีความสนใจจะสร้างเจ้า Iggy สายเดินไกล ด้วยหอก Nameless Staff นะครับเพิ่มระยะการเคลื่อนที่ 1 ช่อง แล้วก็เพิ่มอัตรา critical 6%ถ้าเกิดเคลื่อนที่ตั้งแต่ 3 ช่องขึ้นไป ก่อนการโจมตี แต่นั้นก็เป็นเรื่องของการบิวในอนาคตนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เป็น Pendant Halberd ไปก่อน เครื่องป้องกันที่ดีที่สุดนะครับจะเป็น Two Lane ที่เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ และเมื่อโจมตีจาก Highland เพิ่มอัตรา critical ขึ้นอีก 12%ก็อย่างที่อธิบายไปตั้งแต่ขั้นต้นนะครับ เจ้า Iggy ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการโจมตีจาก Highland ผมก็เลยขโมยเครื่องป้องกันนี้มาจากเจ้าเฟคอล Resonance ที่เหมาะสมจะเป็นซอสบวกครับที่เพิ่ม damage 5%แล้วก็ดูดเลือดได้ 15%ออฟลองแนะนำเป็นพลังโจมตีกายภาพให้สูงที่สุดนะครับไพ่ทาโร่ใช้เป็น Justice เพิ่มอัตรา critical 15%แล้วก็ damage critical 15% ออฟลองให้เป็นพลังโจมตีกายภาพที่สูงที่สุดเช่นกัน ทั้งหมดนี้ทำเพื่อให้เจ้า Iggy นะครับมีอัตรา critical ใกล้เคียง 100% ก็คือจาก True Rain 12 จากไพ่ทาโร่ Justice 15 และจาก Behemoth Hunting 60% รวมเป็น 87% ทีนี้ก่อนจะไปทดสอบการตีบอสแบบแรงๆให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอทดสอบ combo ที่เป็นตัวนี้ก่อนนะ Hunting Preparation ผสานกับ Reaction Counter ที่จะแสดงให้ดูนะครับว่าเจ้า Hunting Preparation เนี่ยเกิดขึ้นเฉพาะใน turn counter เท่านั้น ตอนนี้นะครับเป็น turn ของเจ้า Iggy นะ ยังไม่มี buff ตัวที่เป็นของ Hunting Preparation จะมีแค่ buff การเคลื่อนที่จาก Mass Command อย่างเดียวนะครับ Tactic แต่พอกด Standby ปุ๊บนะครับ
あっちこい。
失せろ。ぼーっとしてんじゃないよ。
พอเข้า turn ของเจ้าลาวิยานะครับ ไปดูเจ้าตัว Iggy ใหม่ เห็นไหมจะมี Hunting Preparation แล้ว เพราะฉะนั้นจะเกิดขึ้นเฉพาะใน turn counter เท่านั้นจริงๆนะ โดย Hunting Preparation จะสร้างสภาวะ Highland นะครับทำให้เคาน์เตอร์ได้แรงขึ้น และถ้าเกิดฆ่าศัตรูได้ด้วยเคาน์เตอร์นะครับ ก็จะได้ Energy Gauge คืนมา1 gauge ทีนี้พอกดข้าม turn ของลาวิยาไปนะครับ
了解。
これぐらい平気平気。
เห็นไหมพอเข้า turn ของเจ้า Iggy นะครับ ตัวที่เป็น buff Hunting Preparation หายไปแล้ว เพราะฉะนั้นย้ำเลยนะครับ ถ้าคุณจะใช้เจ้าตัวนี้ Hunting Preparation ให้ใช้กับเคาน์เตอร์เท่านั้น เพราะว่าถ้าเกิดคุณใส่เข้าไปแล้วไม่มีเคาน์เตอร์นะ เท่ากับว่าท่านี้มีประโยชน์แค่อย่างเดียวก็คือทำให้คุณ heal ได้ 10% แค่นั้นเลย ทีนี้มาดู setting skill นะครับที่ทำให้ boost ท่าตัวนี้นะครับ Behemoth Hunting ให้แรงที่สุดก็จะเปลี่ยนจาก Hunting Preparation ไปเป็นท่ากระโดดนะครับ เพื่อเพิ่ม Damage Critical แล้วก็ Reaction นะครับของ Alertness of Wolf โดยผมจะขอเปรียบเทียบ damage ของเจ้า Iggy 1ดาว ที่มีอาวุธเลเวล 60 เครื่องป้องกัน 50 แล้วก็ไพ่ทาโร่ 60 ขอเทียบกับลาวิยานะครับในสายเดียวกันที่เป็นเบเกอร์ โดยลาวิยาจะเป็น 4 ดาว มีพลังโจมตี 25% อาวุธเลเวล 60 เครื่องป้องกัน 50 Resonance เดียวกัน แล้วก็ไพ่ทาโร่เดียวกันนะครับ Justice 60 การ test เปรียบเทียบรอบแรกนะครับจะเป็นศัตรูสาย Defender โล่เขียวที่เบเกอร์ชนะทาง แล้วก็มี HP มากกว่าเจ้า Iggy ลาวิยาในสภาพ stack 2 Tipsy มีอัตรา critical ตั้งต้น 60% โจมตีจากทางด้านหลังนะครับด้วยท่าที่แรงที่สุดนะครับก็คือ Gale Beast แล้วก็ไปต่อด้วย Tropical Cyclone
かかってきな。
ครั้งแรก 2,280 แล้วก็
くらえ。
11,588 ทีนี้การ boost damage ให้เจ้า Iggy ได้สูงที่สุดนะครับ มันจะต้องใช้กลยุทธ์นิดนึงก็คือ เปิดด้วย skill กระโดดนะครับ แล้วก็ buff แบบ damage critical ในพื้นที่ที่มันสูงขึ้นไประยะ 6
とろいんだよ。
จากนั้นระยะ 6 นะครับ ให้เดินลงมาที่ระยะ 4 เพื่อให้ skill นะครับ Mountain Trip ทำงาน ก็จะเพิ่ม damage ได้ 20%แต่จะไม่ได้โบนัส Attack Highland จาก trait โอเคทีนี้นะครับ เคลื่อนที่จากระยะ 6 มาที่ 4 นะครับ เพื่อให้ Mountain Trip ทำงานแล้วก็โจมตีด้านหลัง
逃がさないぜ。
ความแรงคือ 11,000 ก็จะเห็นได้ว่า damage ใกล้เคียงกับเจ้าลาวิยานะครับที่เป็น breaker ที่แรงที่สุดตอนนี้ แต่คุณอย่าลืมนะครับว่า Iggy ตอนนี้แค่ดาวเดียวในขณะที่ลาวิยา 4 ดาวแล้ว และการทดสอบสุดท้ายที่จะแสดงศักยภาพสูงสุดของเจ้า Iggy ก็คือ บอสอาวุธ dungeon ที่ 3 ที่มี shield เดี๋ยวขอทดสอบที่ 60 ก่อนนะครับ โดยเราจะใช้ tactic War Horn นะครับเพื่อแปะตัวที่เป็นเพิ่ม damage ให้กับบอสด้วย 60% แล้วก็ลด defense อีก 20% ตาแรกจะเป็นตาของเจ้าลาวิยานะครับที่ได้รับ buff ทั้งจากเจ้าโกโก้แล้วก็เจ้าไมท่า ทั้งอัตรา critical damage critical attack แล้วก็เพิ่ม damage โจมตีบอสในสภาพมี shield นะครับแล้วก็ใช้ War Horn
かかってきな。
2049 นะครับแล้วก็ไซโคน
くらえ。
8,000 นะครับ 2 ช็อต
大丈夫、俺に任せろ。
ต่อไปจะเป็นตาเจ้า Iggy ที่มี buff ประเภทเดียวกันนะครับอัตรา critical damage critical พลังโจมตีแล้วก็ damage สำหรับเจ้า Iggy ต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับเรื่องของความสูงก็คือจาก 0 ไป 2 เพื่อได้รับ buff Mountain Tip แล้วเคลื่อนที่กระโดดลงมาหาบอส เพื่อได้รับ buff damage critical เพิ่มเติม
とろいんだよ。
และใส่ War Horn ใส่บอส โจมตีด้วยท่า Behemoth Hunting นะครับระยะ 2 ช่อง
くらえ。
จะได้ความแรงอยู่ที่ 10,000 กับ 5,500 ก็จะเห็นได้ว่า damage จะมี 2 ชุดนะครับชุดแรกเนี่ยจะเป็นเข้า shield ก่อนแล้วก็อีกชุดหนึ่งอาจจะเป็นเข้าเลือด ก็คือเจ้าลาวิยานะครับจะโจมตีทั้ง2ทิศไม่ว่าจะ shield หรือว่าเข้าเลือดนะครับพอๆกันคือ 8,000 ในขณะที่เจ้า Iggy นะครับจะโจมตีใส่ shield ได้แรงกว่าจาก shield break ก็คือ 10,000 แล้วก็เข้าเลือดอีก 5,000 แต่ damage โดยรวมก็ถือว่าใกล้เคียงกันกับลาวิยามากนะครับที่เป็นสาย breaker ที่โจมตีแรงที่สุดในตอนนี้ เพียงแต่ว่าเจ้า Iggy จะมีเงื่อนไขในการทำ damage ได้ค่อนข้างยากกว่าลาวิยา เพราะว่าจะต้องจัดการในเรื่องของความสูงด้วย ถือว่าค่อนข้างเกินคาดมากๆนะครับสำหรับ damage ของเจ้า Iggy ที่หลายๆสำนักนะครับจัดให้มันอยู่ใน tier ต่ำสุด ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานยากมากๆตัวหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณเล่นเป็นนะครับคุณจะสามารถ boost damage ได้สูงสุดๆจากความต่างระดับการโจมตีจากพื้นที่ highland ซึ่งถ้าเกิดทำ5ดาวได้นะครับจะสามารถเจาะเกราะได้เพิ่มอีก และ boost damage ได้เป็น2เท่า และต้องแก้ปัญหาในเรื่องของค่า energy นะครับที่ใช้ค่อนข้างสูง ก็หลักๆก็ต้องสลับมาโจมตีปกติบ้างนะครับเพื่อ recharge gauge มีทั้ง skill เคลื่อนที่เพิ่ม critical damage และ skill เพิ่มระยะการเคลื่อนที่ถ้าเกิดมีศัตรูในระยะ 6 ช่องรวมไปถึงลด damage ได้ถึง 30% และ passive ที่ดีที่สุดนะครับอย่างการเคลื่อนที่ 1 ช่องเวลาเลือดเต็มกับ damage เพิ่มขึ้นอีก 20% จาก highland หรือว่าเคลื่อนที่จากต่ำไปสูงและสูงไปต่ำ ผมคิดว่า Iggy เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ควรค่าแก่การปั้น 5 ดาวมากๆถ้าคุณเป็นสายตีบอสเป้าเดี่ยวให้ได้แรงที่สุดนะ สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ